นั่นนั่น
คือว่าเขาติดต่อทาง
บ่เราอย่าผ่านออก
เข้าใจ
โอ๊ย ข้าหนูจักเบิด กินข้าวกัน
ไป เราก็ว่าดอกหมายถึงว่ามีคือว่า
ที่เราก็เพิ่ง
ไทยไปกว้างๆโอ้ไทยไปพุ่นน้ำ
อีหยังของ
ไทยไปพุ่นน้ำทั้งอื่นน้ำเอออย่าไปขี้ทางไหน
มันเกี่ยวกับอีเปี
เข้าใจที่คือหาทางออกค่าใช้จ่าย
คือ
เงาว่ากันเว้าเรื่องอีเป้
อีเปียมันสิหาทางออกว่าค่าใช้จ่ายสิเอาออกไปแบบ
เอาผู้นี้คนในชุมชนหลวง
โทรมา
เดือดร้อนในชุมชนคือต้องชี้แจง
เขาขอความช่วยเหลือเพราะว่าเขาบ่มีแม่นบ่
อันนั้นแล้วแต่ญาสิไปบ่
เออ
คุ้มคือเรื่องงามีบ่มีก็เลี้ยงงา
แล้วลงถ้ำบ่แม่นลงถ้ำนี่คือว่าไกลเกลี่ย
เดี๋ยวนี้
นี่คือไปถึงสงเคราะห์
ฟังได้เสียงอีบักชิ้นเทีย ฟังได้เสียงมึงมาดันแท้
อีที่ลงมือเขาคือต้องขออย่างเดียวนะคือว่าที่เขาซอย
เขาแนะนำเขาไปดิ
นั่นละ
เขาว่าเสนอเด้
สงเคราะห์สงเคราะห์
ก็ต้องบ่แม่น
คือสิมาแนะนำ
ที่เราลงถ้ำเขาไม่ผิดกับพ้นจะไปลงถ้ำอย่างไรบ่บ่ได้ที่ลงถ้ำ
คือสิแนะนำให้ยายไปแบบนั้น
พันหัน
ไปผ่าน เอาไปเด้ เขาแนะนำให้ไปเขาเขาเรียนให้เขาไปหันมันบ่แหละ พ่อไปไหนเขาไปหัน ก็เลยว่าพี่
ย่างก็เป็นหมองเก่าพุ่นบัด เออเขาอยู่หลายๆงามๆห้องน้ำอยู่ไกลๆ
ครับผมเขาก็ไปเลยนี่คนเดียว
ไป
บอกแล้วเขารถ
พี่บอกว่าบีไปเอาหัวเขาคอก
ว่าผู้ใดมาเบิ่งอีหยังหัวผู้ใดมาเบิ่งหัว
ขี่นี่เกี่ยวน้ำตา
บอกว่าบักบีว่าไปเอาหัวเขาคอกไว้เลย
เอาเบียร์งานทั้งไม้ขี่
ขี่ไปเลย
ใช่ไหมงานเนี่ย
โอ้ยเจ้าจังตัวมันเป็นหยัง เจ้าบ้าของมัน
ว่าเนี่ย
ว่ามันตั้งแต่ว่าท่านพิเศษ ท่านต้องรู้แล้วล่ะต้องผมจะไปว่าหาเย็นๆก่อน
เมาเหล้าแล้ว เอ้ยท้า เมาเหล้าแล้ว
เพื่อ
เมากันต้มตัว กินมันต้มไก่ จะได้กินต้มไก่บ่ล่ะบัดนี้
นี่ท้าหลานรักเด้อเนี่ย
ไก่บ่นอกบ้าน
เอ้ยตายหลานกูนี่เนี่ยลูก
น้ำเดียดแล้วพี่นี่
น้ำเดียด